ตอนนี้ 12:11 น.นะครับ 12:11 น.สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ ในช่วงเที่ยงกว่าๆนะครับหลวงตาท่านลงมาถึงปั๊ม คาเทคแล้วนะครับเนาะ ปั๊มน้ำมันนะครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคน สาธุสาธุครับ ตัวเล็กมาข้างหน้าเร็ว มาแล้วมาแล้ว ตรงนั้นแหละเอานั่งลงเร็ว นั่งลงเลย เกือบไม่ทัน
ยืดตัวขึ้นเลยครับไม่ต้องก้มนะครับยืดเลยครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ยกแม่ยกไว้แม่ยกไว้
ครับ เงยหน้าขึ้นได้นะครับไม่ต้องก้มครับ
เอาซ้อนกันนะพี่นะ เอาซ้อนกันเลยเอาซ้อนกันเลยจับไว้สองแพ็คเลย
ครับยืดตัวเลยครับยืดตัวเลยครับไม่ต้องก้มครับ
วันนี้เอาทำเยอะมากครับดูจากด้านหลังนะครับ
ยืดตัวเลยครับยืดตัวเลยครับเงยหน้าได้ครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม ยกน้ำขึ้นเลยครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มครับยืดเลยครับ ยืดตัวเลยครับยืดตัวเลย
ตามที่แนะนำนะครับอย่าเปลี่ยนแปลงครับที่แนะนำ
ต่อกันต่อกันต่อกัน
ขอให้หลวงตามีภาพแข็งแรง
ครับยืดตัวเลยครับยืดตัวครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มครับ ครับยืดขึ้นเลยครับยืดหน้าเลยครับ เงยหน้าได้เลยครับเงยหน้าได้เลยนะครับได้ครับ
นิมนต์หลวงตาท่านพักร่มก่อนนะครับพี่น้องญาติธรรม ซึ่งอากาศมันร้อนมากครับวันนี้ หลวงตาท่านพักก่อนนะครับ ครับก็ขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านได้พักเท้า ใต้ร่มไม้นะครับเฮ้ยคุณแม่ผมลืมปิดพัดลม ปิดแล้วใช่ไหมแม่ขอบคุณครับผม สาธุสาธุ
ครับยืดตัวขึ้นเงยหน้าได้เลยนะครับ ครับยืดตัวตรงได้เลย ถ้ายกไม่ได้ก็วางให้ต่อกันครับวางให้ต่อกัน สาธุสาธุ
จุดนี้ญาติธรรมเยอะครับ
เอาไปให้เขาวันเซฟ ยืดตัวขึ้นเลยครับยืดตัวขึ้นเลย
จากจุดนี้ไปพี่น้องญาติธรรมจะหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มเอาให้ต่อกันครับ ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวตรงเลยครับยืดตัวตรงเลย ครับ ยืดตัวตรงเลยครับ
วางร่มก่อนครับร่มวางก่อนครับร่มวางก่อนครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึง สาธุสาธุ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นได้นะครับเงยหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นอย่างนั้นนะครับเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าด้วย
ครับผมยกน้ำเลยยกน้ำยกน้ำยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นเลยน้ำขึ้นไม่ต้องก้มนะครับน้ำขึ้น
สาธุสาธุ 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 ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ยกน้ำ
ยกน้ำเลยครับ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ คุณยายเรียกตั้มนะครับโอ้คุณยายดู YouTube แน่นอน นะครับ
ตรงไว้นะครับ ตรงไว้นะครับขอโทษนะครับขอโทษนะ มีถวายไหมครับ นั่งตรงๆเนาะครับผม
จับให้น้ำไว้ลูกจับให้น้ำไว้นะครับ
รวมกันได้เลยครับ
สาธุ ยกน้ำไปเลยครับ ไม่ต้องก้มนะครับยืดตัวเลยครับยืดตัวเลย ยืดตัวขึ้นเลยครับ จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย
ตรงนะไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าขึ้นเลยครับ
เงยหน้าขึ้นเลย
จับไว้ลูก
ครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเลยไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลย หน้าขึ้นเลยเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับ
สาธุสาธุสาธุ เอาต่อกันครับเอาต่อกันครับ เงยหน้าขึ้นได้นะครับเงยหน้ายืดตัวขึ้น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้นะครับ ไม่ต้องก้มเยอะนะครับเงยหน้าขึ้นนิดนึงก็ได้ครับ